น้ำเต้าลูกน้อยๆนะคะ ที่เราเพิ่งผสมเกสรได้วันหนึ่งถึงสองวันนี้แหละค่ะ ก็ติดแล้วนะคะ ด้านบนก็จะเป็นดอกฟักแฟงนะคะ ที่เราปลูกไว้ในกระบะยางรถยนต์ค่ะ ตรงที่เราจะปลูกน้ำเต้านะคะ กับฟักแฟงแล้วก็ผสมดินมาเพิ่มนะคะ เพิ่มปุ๋ยนะคะ แล้วก็อินทรีย์วัตถุเนาะ ก็จะเป็นใบก้ามปูหมักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้เองเนาะ ก็จะมาปลูกลงในกระบะยางรถยนต์เนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะหยอดเมล็ดลงไปสัก สี่ห้า หลุมนะคะ กันเมล็ดเขาไม่งอกนะคะ เดี๋ยวโตมาเราค่อยเลือกเอาต้นกล้าต้นที่สมบูรณ์ไว้ค่ะ ประมาณสักต้นหนึ่งหรือสองต้นนะคะ อันนี้เราก็จะหยอดไปเลยเนาะ ห้าหลุมนะคะ ห้าแล้วเนาะ เหลือเม็ดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเอาไว้ตรงกลางเนาะ ต้นไหนสมบูรณ์ก็จะเอาไว้ค่ะ ก็จะปลูกสองกระถางกระบะนะคะ อีกสองกระบะนั้นก็จะปลูกฟักแฟงค่ะ นี่ค่ะ ก็หยอดเมล็ดเผื่อไว้ค่ะ ได้แล้วค่ะ สองกระบะยางรถยนต์เนาะ สำหรับน้ำเต้านะคะ
ฟักแฟงก็เหมือนกันนะคะ หยอดเมล็ดเผื่อเมล็ดไม่งอกเนาะ สักสี่ห้าเมล็ดนะคะ พอหยอดเมล็ดเสร็จนะคะ ก็จะนำฟางนะคะ มาปิดคลุมไว้เนาะ เดี๋ยวสุนัขเดี๋ยวแมวเขามาขับถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะเอาไม้มาทับไปด้วยเนาะ เพราะว่าดินใหม่ๆแบบนี้เขาชอบมาคุ้ยเขี่ยค่ะ ก็จะหยอดเมล็ดเยอะหน่อยนะคะ ประมาณห้าหกเมล็ดนะคะ กันเขาไม่งอกเนาะ แล้วก็เลือกต้นสมบูรณ์ ตอนต้นเขาโตค่ะ เดี๋ยวเขาเลือกเอา นี่ค่ะ ก็จะคลุมฟางหนานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ห่มดินรักษาความชื้นด้วยนะคะ ตอนนี้แดดแรงค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นฟักแฟงแล้วก็น้ำเต้านะคะ ที่ปลูกในกระบะยางรถยนต์นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเลื้อยนะคะ เริ่มเลื้อยขึ้นไม้นะคะ ขึ้นค้างแล้วค่ะ สองกระบะแรกนะคะ ก็จะเป็นน้ำเต้าอะค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นฟักแฟงนะคะ ฟักแฟงก็เริ่มเลื้อยแล้วค่ะ โรยเมล็ดไว้ สี่ห้าเมล็ดนะคะ แต่เขาก็งอกนี่ค่ะ สอง เมล็ด ส่วนต้นนี้ ส่วนกระบะนี้ก็งอกต้นเดียวนะคะ แล้วก็หยอดเมล็ดใหม่ก็เพิ่งงอกเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็หยอดเมล็ดใหม่นะคะ ตอนแรกเขาเหมือนจะไม่โตค่ะ ก็เลยหยอดเมล็ด ลงไปเพิ่มนะคะ น้ำเต้าก็ งอกสามต้นนะคะ กระบะละสามต้นค่ะ ก็เริ่มเลื้อยขึ้นค้างแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยมูลเป็ดมูลไก่อัดเม็ดนะคะ เพื่อที่จะเร่งดอก น้ำเต้าแล้วก็ฟักแฟงนะคะ เพราะว่า เขาก็ได้เลื้อยขึ้นค้างเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ พอเขาเลื้อยยาวนะคะ ก็เด็ดยอดยอดหลักของเขานะคะ
ให้แตกกิ่งแตกแขนงนะคะ แล้วก็ สารอาหารก็จะมา เลี้ยงกิ่งแขนงด้วยนะคะ ไม่ไปที่ยอดหลักยอดเดียวนะคะ น้ำเต้าโตดีค่ะ แต่ว่าฟักแฟงนะคะ ฟักแฟงก็ โดนกัดยอดนะคะ เป็นกระรอกอีกตามเคยนะคะ แล้วก็ แตกแขนงใหม่ แตกยอดใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะกัดอีกไหมนะคะ ยอดนี้ก็ จะโผล่พ้นค้างแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเหลืออยู่รอดดีไหมนะคะ
ปุ๋ยที่จะใส่วันนี้ก็เป็นมูลเป็ดมูลไก่นะคะ มูลเป็ดมูลไก่อัดเม็ดค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ กำหนึ่งหรือสองกำค่ะ โรยรอบๆ เดี๋ยวค่อยมาพรวนดิน ตามหลังนะคะ สองกำค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยอัดเม็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาตัดแต่งใบแล้วก็พรวนดินอีกครั้งค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าที่เริ่มเลื้อยขึ้น ไปตามค้างนะคะ ตอนนี้ก็เห็น เกสรตัวเมียแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่บานนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นกระเปาะ ลูกเล็กๆนะคะ ที่จะเป็นเกสรตัวเมียเนาะ เห็นอยู่ประมาณ สองดอกค่ะ ดอกหนึ่งไม่แน่ใจนะคะว่าอยู่ไหนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นยอดฟักแฟงนะคะ เราคลุมถุงไว้ไม่งั้นก็จะโดนกระรอกนะคะ มากัดกินยอดนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ เกสรตัวเมียนะคะ ใกล้จะบานแล้วค่ะ อีกวันถึงสองวันก็จะได้ผสมเกสรช่วยแล้วนะคะ เถาก็เลื้อยยาวไปนู่นแล้วนะคะ กิ่งแขนงเริ่มแตกเยอะแล้วค่ะ ยอดนี้ก็ เลื้อยมานี่นะคะ เดี๋ยวจะจับพาด ไว้บนค้างค่ะ ปลูกในกระบะยางรถยนต์ค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าตอนนี้ก็เริ่มเลื้อยยาวขึ้น ค้างเยอะแล้วนะคะ ก็ปลูกมาสองเดือนนิดๆนะคะ ก็จะได้กินน้ำเต้าแล้วนะคะ อันนี้ก็ ผสมเกสรประมาณ สี่ถึงห้า วันนี่ค่ะ อีกสัก สองสาม วันก็น่าจะตัดไปต้มได้แล้วนะคะ ส่วนฟักแฟงนะคะ ยอดอวบๆนะคะ โดน กระรอกกัดเมื่อวานนี้ค่ะ กัดยอดนะคะ กัดคาถุงแบบนี้เลยค่ะ เราคลุมถุงไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขากัดนั่นแหละค่ะ แต่เขาก็กัดแล้วก็ ร่วงมาทั้งถุงทั้งยอดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็คือดอกตัวเมียของ น้ำ เอ่อ ฟักแฟงนะคะ เขาก็กัดยอดตรงที่จะผสมเกสรไปเรียบร้อยค่ะ ลูกนี้ก็คือหมดสิทธิ์นะคะ เกิดไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือลูกแรกนะคะ ที่ติดลูกนะคะ แล้วก็ โน่นค่ะ มีดอกตัวเมียเพิ่มมาอีกหนึ่งดอกนะคะ ยังไม่บานเนาะ ก็น่าจะบานตอนเย็นนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ ก็น่าจะบานตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเริ่มเห็นดอกสีขาวๆแล้วค่ะ วันนี้ก็อัปเดตน้ำเต้าเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ